เอาล่ะ สวัสดีครับผม ผมฟอนเทียนนะครับ วันนี้เราจะมาลองกันนะครับว่าที่ฝรั่งก็บอกว่าแก้บั๊กเนี่ยครับ ตอนนี้เดี๋ยวมันแก้บั๊กเนี่ยว่าเอา tractor beam หย่อนลงไปนะครับ แล้ว มันจะของทั้งหมดที่อยู่ข้างล่างจะขึ้นมานะครับ เรามาลองกันดีกว่า นี่ครับ overload นะครับ ใส่อันนึงก็ไม่ได้ overload โอเค ปะ ลอง เรียกมันขึ้นมา โอเค ย่อนมันลงไป สวดมนต์ขอพร ข้าพเจ้าขอน้อมถวาย tractor beam ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงรับ นะโม <coughs> กด ดาว และอัพ อะ ชิบหาย โดนแดก